เนาะ
โดยแม่น
เพิ่นเพาะพันธุ์แล้ว
แม่น
พี่น้องอันนี้แม่เพิ่นแหละ และอันเพิ่นได้ลูกอันโอ้มีแต่ตัวงามๆลูกแล้วก็ได้เก้าโต
โดยยังอยู่หกโตเดี๋ยวนี้
ตายสามเนาะ
แม่น
เออพี่น้องตายที่อ้ายติ
แม่นเลย
เอ้ยเห็นขี่มาดีๆผัดพากันจูงมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปตอนนั้นเหี่ยวแล้ว
เออ
มันจะว่ามันตื่นขึ้นบักนั่นหั่นย่างไปไถนาให้พ่อบ่มีผู้ไถนาให้พ่อ
เฮ้ย
เออ
มาเก็บสิเก็บโอ้โหจะไปพัน
ไปพันเลยโอ้
พันอันน่ะพื้นเข้าเตาเราเฮ็ดถ่านเด้
แม่นแหละ พี่
อ๋อ
เข่งเจ็บแล้วบัด
โต จนโกนอันนี้เนาะ
แม่นเลยมันอยากชอดพี่
อ้าวโอ้ยอีเหยืองเด้จนลึกๆเข้าเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย
กินเขาแน่มาเมื่อมันถึงในบิดหันจับฮุบนั่นนี่เลยมันเตื่อย
โอ้ย
หวานแล้วหวาน
บ่ได้นะตายอยู่เลย
โอ้ยคือสิลกง่ายอยู่ติเนาะ
สบายเลยค่อยค่อยเลย
เออ
ลุกไปหาลูกคนนอกเนาะ
โดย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 
ไปทำได้เล่น
อืม เออหากก็เป็นหมากพี่น้องบ่ได้ใช้พูดพุ่นใช้พุยบ่เนี่ย
ใช่เลยปุ๋ย
เออ ปาดตะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันเนาะเปิดภาพมาก็เห็นทางข้าวกล้าทางนาน้องแวบหรือว่าครอบครัวน้องแวบเฮานี่แหละสิว่าเขียวก็บ่เขียวพี่น้องสีเหลืองๆเนาะเหลืองๆแต่ว่างามอยู่กลางแล้วก็ได้มันยันเราบ่ได้ใส่ฮอดฝุ่นฮอดผุยนะธรรมชาติเบิ่งนี่เนาะข้าวกล้าเรานาน้องแวบพี่น้องเอ้ยเอ้ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะยามบรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะบ่าวลีแวะมาเยี่ยมยามเบิ่งครอบครัวน้องแวบเฮาก่อนเพราะว่าบ่ได้มาปะโรแต่หึงเลยมาเบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งนาเบิ่งบุ้งแล้วก่อนเพราะว่าไร่นาตะกร้าคอกไก่คอกกานี่เป็นทางบ่าวลีเป็นสะพานบุญให้เนาะแม่นเบิดเลยทางน้ำกอกน้ำก๊อกนี่แต่ก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งเป็นแนวใดไก่เฮาเพาะพันธุ์แล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะโตบ่ได้มาหลายมื้อหลายวันไปเบิ่งไปยามนำกันพี่น้องสมอยสมีแท้ไปทางใดเบิดเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นทางของแม่วันสุริเพชรเพิ่นนั่นแหละเพิ่นช่วยเหลือดุดไร่ดุดนาเนาะพี่น้องก็น่าสิจื่อกันได้ดีอยู่เฮ็ดตะกร้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละแม่นเบิดเลยเพิ่นดุดน้ำกอกน้ำก๊อกเนาะเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยมาทางนี้เอื้อยแล้วก็เกลือไก่แซวๆอยู่นี่ก็ต้น หมักม่วงหมักพร้าว ติดเบิดอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย โต ใช้ไปทางใดเบิดเลยเอ้ย
น้องแวบไปหาขี้ซี
ไปหาขี้ซี่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย โอ้โตแดดปานนี้ไปหาขี้ซี่
หาขี้ซีกับหมู
เออ ไก่กาเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แซวแซวอยู่ ใช้อันเอ้ยออกมานี่เนี่ยเจ้า <laughs> อยู่เถียงผู้เดียวบ่
โดย
เออสบายดีเด้อเด้อ
โดยสบาย
เอออ่ะขอหนีบไม้นี่เจ้าหนีบก็ได้นี่ ทางอ้ายเพิ่นได้ซะอ้ายเล่าได้ซะ
ไปเอาลูก เห็นเบาบุญบ่หรือเบาเสียงกี่นี่บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเพิ่นมาถามกี่นี่นะ มาถามหาน้องแวบว่า
เออ
เบาเสียงบ่
บ่เชียงบ่เชียง
แม่นแหละ
รถคันสีขาวบ่
โดย เห็นว่าน้องแวบอยู่บ่วะ
เพิ่น โอ้ บ่เชียงให้ไปนำบ่
โดย
กำลังไปนำอยู่เดี๋ยวนี้
กำลังไปนำ
ไกลบ่
อันเถียงตุน้องเข็มมาเด้ตุเจ้าไปสัมภาษณ์น่ะเด้
อ๋อ โอเคโอเคเพิ่นไปหากี่ซี่ทางนั้นบ่
โดย
เออโอเคโอเคพอดีแล้ว พี่น้องเอ้ย อันนั้นมันเบาะละบ่น่ะ
โดยบ่ได้เก้าโตและตายฝนตกเด้
ว้าย
<laughs>
เออๆๆอันนี้ไก่บ่ลีซื้อมาให้แม่นเบิดเลยบ่เอ่ยตัวนี้
โดยแม่น
แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออบ่ได้ตายจักโตเนาะ
บ่ได้ตาย
โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม ฮอดแล้วบ่เดือนเราซื้อมากลัวได้เนาะ
เดือนกว่าแล้ว
เดือนปลายแล้วเดะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เออ โอ้งามๆๆไก่เราก็ได้
<laughs>
อืม ตัวนี้แหละก็แม่นโตบ่ลีซื้อมาให้เนาะ
โดยแม่น
เพิ่ นเพาะพันธุ์แล้ว
แม่นแหละ
พี่น้องอันนี้แม่เพิ่นแหละ และอัน เพิ่นได้ลูกอัน โอ้มีแต่ตัวงามๆลูกเราก็ได้ เก้าโต
โดยยังอยู่หกโตเดี๋ยวนี้
พู้ ตายสามเนาะ
แม่น
เออ พี่น้องเพราะว่ายามฝนเด้ช่วงนี้ ก็สิเบิ่งยากแหน่ดูแลยากแหน่จักหน่อยไก่กาก็ได้ เออเออๆๆ เออ ไก่ที่บ่ลีซื้อมาให้แหละเพิ่นฟัก ถือว่าเพาะพันธุ์แล้วเรียบร้อย 8-9 โตเนาะ ยามฝนมันก็ ไก่มันก็อยากตายนะพี่น้องคันว่าบ่มีคอกนี่แฮ่งคัก
แม่นแหละ
เออ นี่ก็เป็นคอกไก่คอกกาเลา ก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องมีแต่คือแห้งแล้งแท้เนาะทางนี้เนาะ
โดยแห้งได้
ป๊อน้ำจนสิท่วมได้ทางสวรรค์มื้อวานนี้หั้นน่ะ
บ่มีฮอดฝนทางนี้ <laughs> แห้งกระแด้งอยู่
<laughs> พี่น้องเอ้ย แถววัดบ้านโพนสิมพี่น้องน่าสิเห็นอยู่ดอกมื้อวานนี่ป๊าดโธ่
แม่นละ
แถววัดป่าหั้น
บ่มีฮอดฝนทางนี้
อืมอืมๆ ກ້າກໍເປັນແນວໃດ ມັນຄືຢາກເຫຼືອງໆ?
ຜຸຍບໍ່ພຽງພໍ.
<laughs> ເຮົາບໍ່ລີວ່າແລ້ວ ເບິ່ງແບບນີ້ມັນຕ້ອງບໍ່ໄດ້ ລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜຸຍ ໃສ່ຢູ່ແຕ່ໃສ່ໜ້ອຍບໍ່?
ໃສ່ໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າຊື້ຜຸຍໂລຫັ້ນນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມັນເຫຼືອງໆນີ້ມັນບໍ່ພໍ ແມ່ນ ພໍຜຸຍຢູ່ແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າງາມຢູ່ກ້າລາວກໍໄດ້. ນາທາງນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພາກັນດຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນຫຍ້າເບິດແຫຼະ ເພິ່ນໄຖຮຸດໄວ້ກໍໄດ້ ມີແຕ່ຫຍ້າເນາະ. ນາທີ່ນາອ້າຍເລົ່ານີ້ກໍລາວຈົນເກີດຫຍ້າ ລາວໄຖຮຸດໄວ້ກໍໄດ້. ໂອ້ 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 ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ເກືອຮຳກໍແຮງເປືອງເບົາຫຼີ. ຊື້ເຂົ້າປາຍໃຫ້ມື້ວານນີ້. ຊື້ 50 ພັນ <laughs> ພໍໄດ້ມາໂຮຍໃຫ້ມັນເກັບວ່າ.
ຄືເປືອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນໄກ່ການີ້ ເປືອງເຂົ້າເປືອງຮຳ ປາດໂທ້ ບັດແຮງແພງຊ້ຳແຕ່ລະຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນເລີຍ.
ເຮັດ ມີແຕ່ໂຕງາມໆຢູ່ ຄັກຢູ່.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ໄດ້ວ່າມີໂຕໃດຕາຍໂຕໃດແນວໃດເນາະ ໄກ່ກາກໍໄດ້ ມີແຕ່ມັນເປືອງເຂົ້າ ເປືອງເຂົ້າເປືອງນ້ຳເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ຄັນວ່າມີນ້ຳມີຫຍັງກໍພໍດຳລະບໍ່ ກ້າແກ້ເຈົ້າກໍໄດ້.
ແມ່ນ ພໍດຳແລ້ວ.
ພໍດຳກໍຊິບໍ່ໄດ້ດຳແລ້ວເນາະ.
ຍັງອັນແມ່ຍ່າກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນກໍປູກເອົາ ບໍ່ມີນ້ຳ. ເຮັດນຳ ແຕ່ວ່າລູກບໍ່ມີລົດ ແລ້ວເພິ່ນກໍປູກເອົາ ພໍໃຫ້ມັນແລ້ວໄປນຳວ່າ.
ໂອເຄ
ຝົນຕົກ ໂອເຄ <laughs> ພໍໃຫ້ລູກນຳດຳໄປນຳ ເພິ່ນວ່າ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເພາະວ່າລາວກໍຖ້າລົດໄຖອີກ.
ແມ່ນ.
ອັນ ເອົາລົດໄຖໃຜກ່ອນມາໄຖຮະ?
ລົດໄຖພໍ່ປູ່ ລົດໄຖເຮືອນຂອງພໍ່ຜົວເຮົານີ້ເດ້.
ລົດໄຖປູ່.
ແມ່ນ.
ໄຖປູ່ ລົດໄຖຍ່າລາວກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ມື້ນີ້ຫາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເມືອ ເພາະວ່າຂວານຖືກຕີນເພິ່ນ ໄປເອົາຂວານໄປພັນອັນໄມ້ຖ່ານນະເດ້.
ໄອ້ເລົ່າຫະ?
ແມ່ນ ແລ້ວມັນ ເພາະວ່າມັນຕຶງເດ້ດຽວນີ້ນະ ເມື່ອລົງເພິ່ນເຮັດວຽກໜັກ ເຮັດນຳລົດແລ້ວມັນຕຶງ.
ໄດ້ລາວມາແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໄດ້ຊິເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້
ຂວານຫຼອນ
ໄປພັນພື້ນ ເອົາພື້ນເຂົ້າເຕົາຕິ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເມື່ອລ້າງບາດກະແພດຈົນຮ້າຍວ່າ ຄືບໍ່ເອົາມາຫຍິບວ່າ ແຕ່ມັນຖືກແຕ່ທີແລກຜູ້ເພິ່ນວ່າ. ຄັນວ່າມາຫຍິບມັນກໍບໍ່ຕຶງແລ້ວວ່າ. ເພາະວ່າມືດແລ້ວມືດຊຸ່ມແລ້ວ ເບົາລີເອົາມາກໍບໍ່ໄດ້ບອກຮອດເຮົາຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າເມື່ອສົ່ງລົດແມ່ເພິ່ນແລ້ວອອກມາເພິ່ນຈຶ່ງບອກວ່າຂວານຖືກຂ້ອຍວ່າ.
ປາດໂທ້
ເລືອດນັ້ນອອກເປັນຖ້ວຍນ້ອຍພຸ້ນໃດ໋ເພິ່ນວ່າ. ເຮົາກໍຈົນບໍ່ກ້າຮອດຊິເບິ່ງບາດຜົວຫັ້ນນະ. ລ້າງເອງເພິ່ນກໍໄດ້.
<laughs>
ມັນຕຶງຢູ່ເດ້ ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດີ.
ປີບ ບໍ່ແມ່ນລົດຕາຍອີກບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ ຈູງມາແລ້ວ. ມື້ນີ້ເລີຍບອກນ້ອງຊາຍເພິ່ນ ບອກບ່າວໜຸ່ມວ່າເມືອໄຖໃຫ້ເຂົາພໍ່ແດ່ເດີວ່າ ເຮົາຫັ້ນບໍ່ເປັນໄຖແລ້ວວ່າ ປວດຕີນເພິ່ນວ່າ. ເມືອໄຖໃຫ້ແດ່ວ່າ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຜູ້ໄຖໃຫ້ ພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າກໍໄດ້. ເພາະວ່ານ້ອງຄົນນັ້ນເພິ່ນກໍເມືອສູ່ເມຍແລ້ວ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໄກ່ກາກໍມີໂຕໃດໄຂ່ອີກຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້?
ບໍ່ມີ.
ຍັງບໍ່ທັນມີເທື່ອເນາະ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໄຂ່ຈັກເທື່ອ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ມັນກຳລັງເລີ່ມໃຫຍ່ເດ້ ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ກຳລັງໃຫຍ່ ມີແຕ່ໂຕໃຊ່ ໂຕແມ່ລູກອ່ອນນະ ພາລູກໄປຫາກິນແລ້ວປຸ.
ແມ່ນ.
ຄອກແຄກ ຄອກແຄກ ຄອກແຄກໄປລະ. <laughs> ລົດຕາຍນະບາດນີ້ທີນີ້ ແມ່ນລະວະ ອ້າຍເລົ່າລະວະ.
ແມ່ນ.
ນະ ຍູ້ລົດມາແຫຼະ. ຄືເປັນຫຍັງ ຄືແຖຫົວບໍ່ ເປັນ
ເມືອບ້ານແຫຼະ ໝູ່ແຫຼະແຖຫົວໃຫ້ເພິ່ນ <laughs> ມື້ຂວັນຖືກໂລດແຫຼະ. ເມືອແຫຼະມາວ່າ
ເອົ້າ
ຊິແຖຫົວໃຫ້ວ່າ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າ
ກໍເລີຍໃຫ້ໝູ່ແຖໃຫ້ເພິ່ນກໍໄດ້.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງາມໆ ໄກ່ກາລາວກໍໄດ້ພ້ອມ ຄັກຄັກແນ່ຢູ່ ມັນບໍ່ຕາຍ ແຕ່ໂຕນ້ອຍພັດຕາຍເນາະ. ໂອ້
ຕາຍ
ເສຍດາຍ ຕາຍສອງສາມໂຕວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ເບິ່ງຫາເບິ່ງ ເອົາໄມ້ເຮົາດູ ໄປເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນ <laughs> ຄືເປັນແນວໃດລະ ລົດກໍໄດ້ ຊ່າງເປັນແທ້ນະ. ຮະ ເອົາ ນ້ອງແວັບບໍ່ໄດ້ມາຊ້ຳ ເບິ່ງນີ້ບໍ່ ບໍ່ພໍ້ຊ້ຳ ຍັງໄປຫາຂີ້ຊີຢູ່. ລົດຕາຍແລ້ວ ເປັນໄດ້ ຄືວ່າຂີ່ມາດີໆຢູ່.
ຈັງຫວະຕິດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ສົງໄສຫົວທຽນຢູ່ບໍ່.
<laughs> ມັນຢາກໄດ້ລົດຄັນໃໝ່ລະບໍ່? <laughs> ເອີຍ ຕາຍຕິອ້າຍຕິ?
ແມ່ນເລີຍ.
ເອີຍ ເຫັນຂີ່ມາດີໆ ພັດພາກັນຈູງມາບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ພໍ່ຍັງໄມ່ມາ
ຕາຍແລ້ວ.
ເຫັນລົດຖີບ
ຢ້ານຍັງໄປແຍ່ຂີ້ຊີຢູ່.
ແຍ່ຂີ້ຊີ.
ໄປຫາຂີ້ຊີມາຂາຍຕິ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ອ້າຍເລົ່າເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ເປັນແນວໃດອັນນັ້ນ ຄື
ຂວັນຖືກ.
ໂອ້ຍ ຂໍໂທດ
ຖືກແລ້ວບັດ
ເວົ້າຂໍໂທດນຳ ບັດຫົວກະໂລ້ນ ບັດຕີນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບບາດນີ້.
ໃສ່ບໍ່ໄດ້
ໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງ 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 ໂອ້ຍເນາະ ອໍ ຈົນວ່າໄຂ່ອັນນີ້ເນາະ.
ໄຂ່ຕອນຫ່ຽວແລ້ວ.
ມັນຈະວ່າມັນຕຶງຂຶ້ນບັກນັ້ນພຸ້ນ ຍ່າງໄປໄຖນາໃຫ້ພໍ່ ບໍ່ມີຜູ້ໄຖນາໃຫ້ພໍ່.
ເອີຍ ອາແກະ ຊິແກະ ໂອ້ໂຫ ຈະໄປພັນ
ໄປພັນແຫຼະ ໂອ້
ພັນອັນນ່າ ພື້ນເຂົ້າເຕົາ ລາວເຮັດຖ່ານເດ້.
ພີ້
ອໍ
ເຂັງເຈັບແລ້ວ
ຈົນໂກນອັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຈົນມັນຢາກຊອດພີ້.
ອ້າວ ໂອ້ຍ ເຍືອງເດ້ ຈົນເລິກໆເຂົ້າເລີຍອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາແນວວ່າມື້ມັນຖືກໃນບິດຫັ້ນ ຈັບຮຸບໃນນີ້ເລີຍ ມັນເຕື່ອຍ.
ໂອ້ຍ ສຽວ.
ລົງຕົມເລີຍ ລົງຕົມແລ້ວມັນນັ້ນບາດ ມັນຕຶງ.
ໂອ້ ມັນເປັນບາດອະ ພັດໄປຢຽບຂີ້ຕົມບາດນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ ບໍ່ມີຜູ້ໄຖນາໃຫ້ພໍ່ເດ້. ຈຳເປັນແລ້ວບາດເຮັດໄດ້.
ໂຕ
ມື້ນີ້ໄປເມືອ ມື້ນີ້ເຮົາບອກ ເມືອບອກພໍ່ ເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວມື້ນີ້. ຍ່າງບໍ່ໄດ້ ມັນເຈັບ.
ປານບໍ່ວ່າແລ້ວ ວ່າແນວນັ້ນກໍໄດ້.
ມື້ນີ້ຍອມໄປບອກພໍ່ ເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ມັນແຜມັນໃຫ້ຊິອັກເສບແລ້ວບໍ?
ແມ່ນແຫຼະ. ໄປໃຊ້ສອງມື້ນະໄຖນາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເປັນແນວໃດລົດ ເບິ່ງສະຕາດໃຫ້ເຮົາເບິ່ງເນາະ ຖອຍອອກມາເບິ່ງດູ ມັນເປັນໄປມາໃດ? ຄືຈັ່ງວ່າ ກິນນີ້ຄືເຫັນຂີ່ມາແລ້ວ ພັດວ່າຄືມາຕາຍບາດນີ້.
ເບິ່ງນີ້
ເນາະ ເປນີ້ເນາະ ຕີນກໍຈົນຊິເບິດຄຸນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ປາໂທ້ ມັນຊິບໍ່ຈັບຮອດພື້ນແລ້ວ. ມັນເບິດຢາງ ດອກຢາງເບິດລະ.
ຫຼາຍປີເລີຍ.
ໜັກໜ່ວງຢູ່ ລົດຄືຂອງບ່າວໜຸ່ມແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສະໄຕລ໌ດຽວກັບຂອງບ່າວໜຸ່ມ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນໜັກກວ່າຂອງບ່າວໜຸ່ມ ທີ່ບ່າວຈັນຊື້ໃຫ້ບ່າວໜຸ່ມ. ໂຄລາວແລ້ວອັນນີ້ກໍໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ລົດໂຄລາວ
ໄປໄກເຕັມທີ່ເລີຍ ໄປໄກ.
ເທົ່າໃດກໍ ອ້າຍຊື້ມາເທົ່າໃດເກາະນີ້?
3000 ແຕ່ນັ້ນ 10 ປາຍປີໄດ້ 10 ປາຍປີແລ້ວມາຢູ່ ກໍຊື້ມືສອງອີກ.
ສ່ຳກັນເນາະ ສ່ຳກັນກັບລົດບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນ. ເບິ່ງ
ແລ້ວບາດ
ຕາຍຢູ່ເລີຍ.
ໂອ້ຍ โอ้โก มันโหดเทียนอีหยังมันบอดไปแล้วนี่เนาะมุนบ่ล่ะ
แม่น
ยังดีเท่ามีเบาะนาง พี่น้องเอ้ยที่เธอ
เธอกับลูกก็จูงมาคือขี่มาบ้าน
<laughs>
มัน
มันแตกมันอันนี้บ่ล่ะ นางแววก็ไปหานั่นขี้ติไปหาขี้ชี้บ่แม่นไปหาขี้ หาขี้ชี้มาขายว่าซั่นน่ะ
หาอย่างขี้
แม่นแล้วของมื้ออื่นวันตลาดเด้
โอ
มาขายวันตลาด
้ โดย
ไม่อยู่หรอกแต่ละมือไป
ได้
เพิ่น
หา
อยู่
ไปจักมื้อแหละ
เพิ่น
ไปนี่แหละ
หาก็ไปมื้อนี้เพิ่นเมื่อดำนาช่วยแม่ย่าเด้ มื้อนี้น่ะเพิ่นไปหาขี้สีเพิ่นบ่ได้เมื่อดำช่อยมื้อนี้
โดย ไปหาขี้ชี้มาขายติ
แม่นเลย
ปาโตโลเท่าใดเพิ่นซื้อกันเดี๋ยวนี้
โท30เหรอ
โล 30
30,000
แม่นเลย
ปาโต
บ่เพิ่นเฮาบ่ได้ดอกโลมื้อนี้
บ่ได้โลดอก
<laughs> เพิ่นสิได้โลหนึ่งเนาะ
แม่นเลย
โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้บ่เกิน10,000 20,000
พอได้ซื้อกินขนมเพิ่นนั่นแหละ
บ่ได้ซื้อเพิ่น เมื่อดำนาช่อยเพิ่นเด้
วางไปดำนาสองมื้อวางไปรับจ้างดำนา
โดยเอาเพิ่นเอาซ้ำน้องเว็บนี่ก็เอาเนาะ
เอา
โอ้ โดยเท่าไรฮะเพิ่นจ้างฮะ
100,000วันละแสน
เบิดมื้อเนาะ
แม่น
แต่เช้าจนค่ำ
จนเป็นวินพุ่นเลยเพื่อสิแล้ว
เป็นวินและแดดแบบนี้แฮ่งเป็นวินพุ่นละ พี่น้องเอ้ย ใช้อันหมากนั้นเฮาก็เป็นพอได้กินอยู่บ่หมักถั่วหมักแตงเฮาเป็นได้ใด
มักถั่วกับเบิ้งแบ้กับเจ้ากินหมดเลย
กิน ตั้งแต่รอบเฮามารอบกี้พุ่นดอกว่าน่ะบ่
แม่นเลย
แม่นเลยยังบ่ปลง
สิแล้วเลยสิบ่ปงใบ
แตงหากระดอกของแตง
โดย
มักก็มักน้อยนะแตงหากระมักเนาะ
ไปได้อยู่บ่ย่างได้อยู่บ่
ไปโลด
ฮะบ่เจ้าหาได้
ได้ดอก
ได้บ่โอ้ย
ค่อยไป
จบดีได้บ่ได้เลยยะ <laughs> พี่น้องข้าวกล้าแล้วก็โอ้คือจะแม่นแห้งอันนี้เนาะ
มันแห้งมันแดดเลย
ตาย แต่คือสิลกพลอยอยู่ติไผลกซะนี่
ลูกนั่นลูกนั่นแหละมานี่เด้ลูกมาแชมป์นี่เด้
คือสิลกง่ายอยู่ติเนาะ
สบายได้ค่อยเลย ลูก แบบหาลูกคนนอกเนาะ
โดย พี่น้องเอ้ย น่าละ
ดำ
ไถหุดเบิดแล้ว เนาะ
แม่นเลยยังโทรหายลมได้มันลงบ่ได้มันลม
โลมเลยบ่ตอนนั้นหั่นน่ะ
แห้งตัวหายเดียว
โอ้
ดำใช่บ่ทันคำดำทันใช่งามตัวน่ะ ในคันอาซักใช่ในคันบน กา
พี่น้องเอ้ย หมักแตงหมักถั่วแล้วก็อันนี้เบิดแล้วเนาะ ໄປເບິ່ງນຳກັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄດ້ຢູ່ແລ້ວວະ?
ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອ້ຍ ຂວນສັບຈົນວ່ານັ້ນຄັກແນ່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ຄວາຍມັນຫຼຸດອອກແຕ່ບ້ອງເດ້ ຕອນອອກແຕ່ນະ ມັນຊັດໃສ່ແລ້ວ ຕັດໃສ່ໄມ້ປັດນະ ເລືອດເປັນຖ້ວຍໝາກຕູມພຸ້ນເລືອດ.
ປາໂທ້
ຫຸ່ງຢູ່ແລ້ວ ເປັນຢ້ານເລືອດເຈົ້າຂອງ.
ເລືອດຈົນໄດ້ເປັນຖ້ວຍຕິ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອເຄ ພີ່ໝາກແຕງລາວກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອລະບໍ່?
ຫາກະດອກຍັງບໍ່ໄດ້ນັ້ນນະ ໄດ້ກິນສອງເທື່ອ. ຫາກະນ້ອຍຊ່ຳເດ້.
ຫາກະເປັນໝາກ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນໃສ່ຜຸຍບໍ່ນີ້?
ໃສ່ເດ້ຜຸຍ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຖືກໃສ່ແຕ່ດົນແລ້ວ.
ມາເລາະເບິ່ງຢູ່ກັບນ້ອງແວບຕອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເລາະເບິ່ງ ເປັນໝາກບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ໝາກຖົ່ວ <laughs> ແບ້ເຮັດເບິດເລີຍເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ມັນນອນບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ມັນຄືນບາດ. ຫຼູດມາກາງຄືນ ແບ້ເຂົາຫຼູດ
ກິນກາງຄືນເລີຍ.
ກິນຄືນເລີຍ ມາມື້ເຊົ້າແຈ້ງໝົດບ້າວ່າ.
ປາໂທ້ ກ້າຕອນນີ້ກໍເຫຼືອງປານກັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ
ແຕ່ວ່າທີ່ງາມຢູ່ລະຫວ່ານກໍໄດ້. ແມ່ນຫຍັງຊະໂຕນີ້ອະ?
ກໍຫວ່ານສະຢັນມັນບໍ່ພໍວ່າ ເຫັນມັນອັນ
ຫວ່ານກ້າຄືກັນເນາະ.
ກ້າຄືກັນ.
ໂອ້
ຫວ່ານໃນເທື່ອເພິ່ນຢາກສັກໃສ່ຄັນນະ ບ່ອນຄັນໃໝ່ ຄັນມັນເຈື່ອນ. ໃຫ້ມັນເຫຼືອ.
ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້
ຕົວນັ້ນງາມເລີຍຕົວນັ້ນ
ດຳໃສ່ຄັນມັນແຫຼະເນາະ ອັນນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງເນາະ ຄອບຄົວອ້າຍເລົ່າລາວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ດຳຮອດໄຮ່ຮອດນາຢູ່ ກ້າກໍພໍດຳແລ້ວເບິ່ງ.
ແມ່ນເລີຍ.
ຄັນວ່າຝົນຕົກມີນ້ຳມີລົດມີລາງໄຖໄດ້ກໍໂອເຄແລ້ວ ບໍ່ລີເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າມັນໄຖບໍ່ໄດ້ຕິບັດນີ້ ແຕ່ວ່າມັນອັນນັ້ນນະ ມັນລົດໄຖບໍ່ພ້ອມ. ຝົນກໍບໍ່ມີ ຢູ່ສະຫວັນ ປາໂທ້
ແຮງໃນສະຫວັນ
ປາໂທ້ ນ້ຳຈົນຖ້ວມໝູ່ບ້ານນີ້ <laughs> ທາງພີ້ບໍ່ມີຝົນ. ມາແວະເບິ່ງໄກ່ເບິ່ງກາແລ້ວກໍໂອເຄຢູ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ເປັນແນວໃດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາອອກ
<laughs> ໄປ ສາມີແຕ່ບັງຫຳໄປເອົາຂະໜົມນຳລົດອ້າຍແດ່ປະ. ກ້າໄປຢູ່ບໍ່? ກ້າໄປຕິ? <laughs> ໄປເອົາຂະໜົມນຳອ້າຍໄປ. ໂອ້ຍ ຍັງຢ້ານຢູ່. ໄປ ມາກັບພໍ່ເຈົ້າກໍໄດ້ ມາກັບແມ່ເຈົ້າກໍໄດ້ມາ. ບໍ່ຊິໄປປະກ່ອນ ແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມເບິ່ງຄອບຄົວລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດກໍຕາຍວ່າຊັ້ນນະ ລົດກໍຕາຍ ຄົນກໍເຈັບ ລາວກໍໄດ້ ລາວເຮັດເຕົາຢູ່ຫັ້ນເດ້.
ເຮັດເຕົາເຮັດອັນນັ້ນຢູ່ໃນຫັ້ນ ເຮັດເຕົາ ພໍໄດ້ຟືນດັງ ພໍໄດ້ຂາຍລາວກໍໄດ້. ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸບ ມີຂະໜົມໃຫ້ບັກຫຼ້າກ່ອນ. ໂຕ ໃຫຍ່ແລ້ວຍັງຢ້ານຢູ່ ປານບໍ່ລຶ້ງກັນ. <laughs> ຮຶບ ເອົາລະ ມານີ້ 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 ມານີ້ຈ້າລະ ເອົານີ້ ລາວບໍ່ມີມືຖືແລ້ວ. ເອີ ຄັບ ກໍໄດ້ ຂອບໃຈກັນ ພໍໄດ້ໄປນັ້ນ ພໍໄດ້ຕົ້ມກິນມື້ແລງເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ. ຂະໜົມເອົາລະ ແລ້ວບ່າວກຳລັງຊິຂຶ້ນເຊໂປນ ບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກ ເອົາ ພໍໄດ້ກິນມື້ແລງເດີ. ໂດຍ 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 ໄປປ້າກ່ອນ.
ໂດຍ.
<laughs> ມາຢ້ຽມຢາມຄອບຄົວລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໂດ ໄກ່ກາເຮົາກະໂອເຄ ງາມ ບໍ່ໄດ້ຕາຍເນາະ ມີແຕ່ຫາອາຫານນັ້ນແຫຼະມາເກືອໃຫ້ມັນກິນ. ເຂົ້າກ້າແລ້ວກໍເຫຼືອງຢູ່ຄືເຫັນນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຝຸ່ນຝຸ່ຍກໍບໍ່ພໍວ່າຊັ້ນ ລົດກໍຕາຍ ດັບໆຕິດໆ ເພາະວ່າມັນກໍລາວໃຊ້ງານມາດົນລະ 10 ປາຍປີແລ້ວຊັ້ນນະເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄອບຄົວນ້ອງແວັບ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວລີບໍ່ໄດ້ມາດົນລະ ມາຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເປັນໄລຍະໄລຍະ ດົນໆຊິໄດ້ມາຫາລາວ. ເອົາ ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ວັນ ສຸລິເພັດ ເປັນຢ່າງສູງທີ່ເພິ່ນເມດຕາຊ່ອຍຄອບຄົວນ້ອງແວັບໂດຍຕະຫຼອດມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີແຫຼະ ຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນ ຊິຂຶ້ນໄປເຊໂປນ ຕິດຕາມກຳລັງໃຈໃຫ້ທີມງານເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງແລ້ວເຈົ້າ ບາຍບາຍເນາະ ໂດຍ.